สวัสดีค่ะพบกับช่องอองอิงจิงกะเบลเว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 ลวันตอนเล่น Roblox วันนี้นะคะเราก็จะมาเล่น map Zoo World Tycoon ค่ะ เป็นเจ้าของของ Zoo World Tycoon กันนะคะไปเล่นกันเลยค่ะเฮ้ยอันนี้ฟรีแล้วต้องเก็บอันนี้ฮะเงินมาจากไหนฮะฮะสิบห้าบาทฮะเราได้เงินจากไหนอะไอเนี่ยได้เงินจากไหนอะทุกคนอยากรู้มากฮะเงินมาจากไหน <laughs> งงตรงนี้แหละอู้น่าสนใจนะโอ้ฮะนี่คือของเราแล้วเราต้องแบบ L O V E เพจบิงผ่องเลยทุกคนเดินซื้อแบบชิวๆเดินซื้อแบบชิวๆนี่ไงประตูอ๋อก็คือแบบเป็นคอกสัตว์เนาะอ่ะ
แบบเงินยังไม่พอ
อ๋อไม่พอซะด้วยรอก่อนรอแล้วเราเอาเงินตรงไหนอ่ะนี่คือกระต่ายเหรอรอก่อนเหลือยี่สิบบาทมันจะไปมียังไงเอ๊ะ
เฮ้ย
อะไรอ่ะตกใจหมด
มีคอกตู้ดี
อุ้ยน้องกระต่ายฮะกรงตั้งใหญ่มีแค่นี้เออเป็นไง โปรเฟชไหมล่ะเฮ้ยมีคนมาแล้วทุกคนได้เงินแล้วบัวอุ้ยฟซานอะไรน่ะเอ๊ะฮะฮะฉันโผล่มาตรงนี้ได้ไงโผล่มาตรงนี้ได้ไงสวัสดีค่ะรับบริการอะไรดีคะ
ขอเครื่องดื่มหนึ่งแก้วค่ะ
ไม่พอค่ะอันนี้ก็คือต้องกดอะไรหรอคะไอ้แดงๆเนี่ย
Wow.
อ่ะอู้ได้เงินเพิ่มใช้เงินแบบสิ้นเปลืองค่ะ
ไม่กลัว อันนี้ ดู คิดว่ามันจะเป็นเต่าหรือเปล่า
ไหนนี่ไงทำไมต้องคิดว่ามันเป็นเต่า
ไม่รู้อ่ะ
ซาลาจิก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 สไลเวโน เกโปเซโมปัด ปาตีโทโอ๊ยเข้าไม่ได้อีก หินเอามาเพื่อ เอาสัตว์มาเลยก็ได้นะไม่ต้องเอาหินมาเพื่อ
มันดูแบบมันเสียเวลา
อืม
กับไอการตกแต่ง
เนี่ยอาบน้ำเอ้ยหรือมันจะเป็นกะปิปลาร้า
เออ มันดูเหมือนกะปิ
เฮ้ยเป็นหมูทุกคนนึกว่ามันจะเป็นกะปิปลาร้าจนได้ เร็วๆแหมมันชั่ว อุ๊ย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 
ฮะ
ให้อาหารนะคะ นี่ฟักทองกินแบบอร่อยไม่อร่อยนะคะ อันนี้คืออะไรอะซุปเปอร์ทำความสะอาด โอเคไม่ทำละ <laughs> ห้องน้ำเหรอคะ เข้าได้ไหมคะ เข้าไม่ได้เสียด้วยเป็นไง ต้นไม้อะไรห้าร้อย
ประตูโคมไฟ ประตู
สิ่งนี้คืออะไร คือกรงตัวอะไร คือกรงตัวอะไร ก็คือเขามาทำอะไรกับ ร้านเรา มาเดินเดินแล้วก็ออกไปเหรอ ฮะ นี่เป็นไง เป็นไง เป็นไง บ้านสัตว์เงินไม่พอจ้ะ จ่ายครั้งต่อไปเมื่อไหร่จะจ่ายจ้ะ อ่ะ เงินเข้าละ ไป มันจะเข้าทีละแปดร้อยกว่าๆตลอดเลยอุ้ย เน่เน่ ไหนจ้าอ๋อนี่ไงบอลใหญ่คืออะไรอะ
บอบอ
ลองไหม ไว้ไว้ไว้ซาลาจิก โอเอลโอโอ
วัว วัว
อันนี้คือวัว วัวเล่นบอลใหญ่ด้วยเหรอ เราจะต้องพรางตัวกับวัวนะคะ ไว้ไว้ไว้ซาลาจิก ไว้ไว้ไว้วัวมาสู่ทุกคน ไว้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  ให้อาหารวัวนะคะ วัวจะกินอะไรนะ โอ้วัวกินแครอทเซอร์นะคะ
วัวตัวเล็กแค่นี้
มานั่นนะคะ ที่ปลูกบ้าน สวัสดีค่ะ รับอะไรดีคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ โอ้โอ้โอ้อะไรอ่ะ เดินแบบไม่รู้เรื่อง ดีคืออะไร อะไรคือดี ไอหยังคือดีจ้ะอ๋อสวัสดีค่ะคุณลูกค้าโอ้ ไม่สนใจเราซะด้วย
ดี
ฮะ ดีแค่นี้ตั้งแปดร้อย นี่คืออะไร บอลลูน โอเคแค่นี้แปดร้อยกว่าบาทไม่ต้องซื้อก็ได้เอาจริงๆอะ
ทำไมของมันเล็กจัง
บ่อนี่บ่อนะคะ ต้นโอ๊ย ต้นไม้นี้ต้นไม้นะคะธรรมชาติ ทำไมมันไม่เอารวมกันเลยเนี่ยเงินก็ไม่พออยู่ เจ็ดน้ำคืออะไร ใครรู้อ่ะอันนี้คือเจ็ดน้ำเหรอ เจ็ดน้ำคือไอ้อย่าง จะลองจ่ายเจ็ดน้ำแล้วก็แค่นี้เออ ไว้อะไรอ่ะ สลัดจิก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 
ห่านห่านอันนี้มันห่าน
นี่คือห่าน ไว้ไว้ไว้ห่าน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  ไว้อ้าวโผล่ตรงนี้ได้ไงเนี่ย
ห่านหายไปไหนแล้วอ่ะเออ <laughs> พอห่านมาตกตกใจเลยอ่ะ
สลัดคลิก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 สไลด์เมนูเมนูเมนู
เฮ้ยเฮ้ยไปให้อาหารห่าน ห่านก่อน
ใครไปขี้ตรงนี้เนี่ย ใครไปขี้ตรงนี้ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งใจร้อนไดกิน
ห่านกินอะไร เฮ้ยเหมือนห่านกินขี้ กินใส่ออกมาทำไมก็
เขาชี้ให้แล้วใจจ้า เฟสพอนคืออะไร เราจะไล่ซื้อทุกอย่างสิ่งก็ คือสิ่งที่มันขึ้นนั่นเอง
อุ้ย
ว้าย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 เอ อันนี้คืออะไรอะ กระต่ายใหม่เกิดเหรอ รูปปั้นแพ้ไม่ต้องเอามาก็ได้เอาจริงๆอะสิ้นเปลืองเงินค่ะ อยู่ไหนอะ อ๋อนี่ไงอ๋อ อ๋อ L O V E P W P ของฮะพอเลยเหรอ คืออ๋อหนึ่งพัน โทปิกนี้
ตอนแรก จากที่เขาเขียนว่าโต๊ะปิกนิกปิงอ่านเป็นโต๊ะกะปิ
คุยโตกปิหนึ่ง
ฟาร์มขนาดเล็ก
สไลด์จิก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 สไลด์เมนูเมนูเมนูโอเคพอแล้วจ้า มีฟาร์มขนาดเล็กจะเป็นของตัวอะไรโอ๊ย เอามาขัน
ฟาร์มน้ำ
ไม่ต้องมาก็ได้นะไอ้ปั๊มน้ำเนี่ย นี่ไงลงน้ำไปซื้ออันนี้ก่อนดีกว่าอันนี้ถูกกว่า
ก็จะ
เดินไปเดินมาแบบซิวๆ
สามแสน
เป็นไง เป็นไง โบเฟช อ่ะเงินไม่พออีกเป็นไง ต้องรอ โอเคเงินเพิ่มละ ม้ายูนิคอร์นเป็นไง
เอ้ยอยากเอาไม้ยูนิคอร์น
ได้ไหม ได้แหละ
อยากเอาไม้ยูนิคอร์นอ่ะ
มันต้องใช้ Robux จ้ะหนู พอไหมอ่ะไม่พอฮะ
แล้ว
พอไหมอ่ะโอ๊ะ เสียเวลาเดินเข้าไปมาก โอ๊ะใครมาขี้ตรงนี้อีกแล้วเนี่ย
มีคนขี้อีกมีคนขี้อีก
มีคนขี้อีกละ
มีอีกมีอีก
ใครมันขี้นักหนาเนี่ย น่ารำคาญจริงเชียว ใครขี้อ่ะ ว้ายตกใจ
เจออะไรก็ซื้อไปหมดทุกอย่าง
ก็คนมันรวยครับช่วยไม่ได้
เงินไม่พอเงินพอแล้ว
อันนี้ก็ไม่พอ สลัดจิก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 ชายเว้ยเนาะ โอเคนะคะเราก็มาถึงตรงนี้แล้วนะคะถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้พี่ตองด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้พี่ตองก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย ปิงปิด